สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจ้ะพี่จ๋ากับน้องราพี EP ที่ 078 ค่ะ ประจำเย็นวันจันทร์นะคะ 6 ตุลาคมค่ะ 2568 นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า1ชุด30รายการเปิดรายการละ200บาททุกองค์ค่ะ2องค์300บาทจัดส่งฟรีนะคะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยจ้ะพี่จ๋า 0990841561 ค่ะ 0925439610 ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยจ้ะพี่จ๋าก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นนะคะ รายการที่1เป็นเหรียญหลวงพ่อทบจ้ะพี่จ๋าปี18นะคะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนมีต่อโค้ดตรงอกด้วยนะคะใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยค่ะสวยเลยนะคะพี่ๆขารายการที่2เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ข้าวหลามตัดปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ด้านหลังเขียนว่า100ปีค่ะมียันด้วยนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ รายการที่3เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ กูผู้ชนะนะคะพี่ๆขา ด้านหลังเป็นรูปเสือค่ะ วัดโพเผือกจังหวัดอยุธยานะคะ รายการที่4ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆขา รายการที่5เป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังเขียนเป็นสถูปหลวงพ่อทวดนะคะ ปี2509ค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะรายการที่6เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะด้านหลังค่ะปี2520นะคะมีอักขระมียันแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า รายการที่7เป็นพระท่ากระดานค่ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่8ค่ะ เป็นพระร่วงนะคะ หลังลางปืนค่ะ รายการที่9ค่ะ 9 กับ 10 ได้มาบ้านเดียวกันนะคะ จะเป็น รัชกาลที่9ค่ะ นั่งบัลลังก์นะคะพี่ขาองค์นี้ เป็นเหรียญกระไหลเงินปี 39 นะคะ รายการที่10ค่ะ เป็นเหรียญรัชกาลที่9ค่ะ สวยนะคะ เป็นกระไหลเงินเหมือนกันเลย ด้านหลังเป็นภปรนะคะ ได้มาบ้านเดียวกันจะพี่จ๋าปิดคู่ได้เลยนะคะ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ 11 เป็นตะกรุดหนังเสือค่ะ 12 เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะ ฝังตะกรุดนะคะ 13 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าๆมาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ 14 เป็นพระนาคปกค่ะ มีรอยจานนะคะ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ค่ะ 15 เป็นเหรียญ รัชกาลที่5ค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียน เป็นกลับหัวนะพี่นะ นี่ 16 ค่ะ เป็นชินราช อินโดจีน มีโค้ดนะคะ ใต้ฐาน น้องระพีส่งของให้พี่ๆทุกบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆขา มาถึงตอนเช้ารีบแพ็คของส่งให้ทุกบ้านแล้วค่ะ รอรับของได้เลยนะคะ รายการที่ 17 เป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วหลวงปู่เอี่ยมนะคะ 18ค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ เป็นเหรียญรูปไข่นะพี่นะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีค่ะ 19ค่ะ เป็นครุฑ หลวงพ่อเสงวัดบางนาค่ะ ด้านหลังค่ะชัดเจนเลย 2522 นะคะ 20 เป็นพระกิ่งกะไหล่ทองค่ะ กิ่งปวเรศร5นะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ21ค่ะ เป็นพระผงกระดูกผี มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ เนื้อหาเก่าๆเลย 22 เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อคูณค่ะ มีตอกโค้ดตรงท้อง1จุด ด้านหลังจะเป็นหลังแบบนะคะ แล้วก็มียันด้วย มีอักขระยันเขียนว่าวัดบ้านไร่นะคะ 23 ค่ะ ซุ้มกอค่ะ เป็นเนื้อสีดำนะคะ 24 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเจริญค่ะ ครบ7รอบหลวงพ่อเจริญวัดหนองนาสุพรรณบุรีนะพี่นะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยค่ะ 25 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เป็นกระไหล่ทองแบบนี้ ด้านหลังมียันนะคะ ที่ระลึกหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ 26 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสดค่ะ วัดปากน้ำนะคะ หลังยันแบบนี้ 27 ค่ะ สมเด็จจิตรลดาค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลส 28 ค่ะ รูปหล่อหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจาน มีต่อโค้ดด้วยค่ะ นี่สวย 29ตะกรุดหลวงพ่อตัดวัดชายนาค่ะ ตรงนี้วชนนะคะ นี่ มีโค้ดด้วยนะคะ 30เป็นสมเด็จเก่า มีติดทองด้วยนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ 1 องค์ 200 บาทนะคะ 2 องค์ 300 บาท 099 ค่ะ 0841561092 5439610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ